ถ้าคุณอยากให้คนหมดใจเนี่ยกลับมาโหยหาคุณ หากก่อนหน้านี้เรามีพฤติกรรมแย่ๆนะครับแล้วต้องการลบความทรงจำแย่ๆนะครับที่เขาจดจำไว้นั่นหมายความว่าคุณต้องแทนที่ด้วยความทรงจำแบบใหม่ที่ดีๆลงไป นะครับ แบบใหม่ที่ดีๆลงไปครับ เขาจะต้องประทับใจในการพบเจอกันครั้งแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการมาส่องโปรไฟล์ของคุณ หรือส่องโซเชียลมีเดีย หรือเป็นการพบเจอกัน คุณต้องทำให้เขาเกิดความประทับใจครับเห็นภาพโปรไฟล์แล้วเฮ้ยรู้สึกประทับใจ เฮ้ยเห็นหน้าวันนี้เฮ้ยรู้สึกประทับใจนะครับมีสามอย่างที่คนมักประทับใจคุณ ที่คนทั่วไปเขาไม่รู้ ว่าทำสามอย่างนี้แล้วคนจะประทับใจครับ มีอะไรบ้างหนึ่งครับรองเท้าที่ขาวสะอาดหรือรองเท้าใหม่ครับ คุณสังเกตดูนะครับตัวของพวกเราเองก็เช่นเดียวกันเวลาเราเจอคนเนี่ย สิ่งแรกอันนี้มีมี เว็บไซต์ของ My Journal นะครับจิตวิทยานะครับเขาอธิบายว่าคนเรามักจะมองรองเท้าก่อนเวลาเจอใครเนี่ยเราไม่กล้ามองหัวจรดเท้าไงแต่เรามักจะสังเกตรองเท้าเขาก่อน โดยธรรมชาติ เพราะงั้นเนี่ยเวลาที่เรามีรองเท้าที่เป็นรองเท้าใหม่นะครับหรือว่าเป็นรองเท้าที่ขาวสะอาดนู่นนี่ต่างๆเนี่ย จิตวิทยาพบว่าคนจะรู้สึกดีกับเรา โดยที่บอกไม่ถูก ถ้ารองเท้าของคุณเป็นรองเท้าใหม่หรือเป็นรองเท้าที่ขาวสะอาด คนจะรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูกครับ สองครับถ้าเราเจอเขานะครับสิ่งแรกที่เราต้องทำคือการชื่นชมในสิ่งที่เขาภูมิใจครูคมมีเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับเวลาเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเจรจานะครับซื้อที่ดินอะไรก็ตามแต่พวกนี้สิ่งที่ครูคมจะคุยคือเอาลูกของพี่เป็นไงบ้างตอนนี้เหรอเขาเรียนสูงขนาดนั้นเลยเฮ้ยเขาจบหรือเขาไปเรียนที่นี่เหรออ๋อเหรอ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า safe zone มันทำให้คนถูกคอเราได้ง่ายกว่าเวลาที่เราคุยในเรื่องที่เขาภาคภูมิใจ First impression อีกอย่างคือการมีกลิ่นหอม บ่อยครั้งที่คนเป็นหลวงอยู่ในบ้านกับแฟน และปล่อยเนื้อปล่อยตัวโดยที่ไม่มีกลิ่นหอมอะไรก็ตามแต่มาประทินผิวอีกแล้วเพราะอะไรครับเขารู้สึกว่าการแต่งงานแล้วคือจบแล้วการไม่ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวการไม่ต้องฉีดน้ำหอมต่างๆเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องทำเพราะอะไรครับเพราะอยู่บ้านแต่เป็นสิ่งที่พลาดมากครับ ความรักคือการต่อสัญญาความรู้สึกอยากกันวันต่อวัน วันนี้ยังรู้สึกรักอยู่ครับเพราะมันยังมีความรู้สึกอยากแต่ถ้าตื่นเช้ามาอีกวัน คุณไม่ได้ ปรุงแต่งตัวเอง ให้คนรู้สึกว่า มีความประทับใจในวันนี้สัญญาที่ผ่านมาทั้งหมดที่เคยสัญญา ก็สามารถยกเลิกได้นะครับ คำสัญญาว่าจะอยู่กันตลอดไปทั้งชีวิต ก็จะยกเลิกได้นะครับความรักแปรผันตรงไปตาม ความรู้สึกเพราะงั้นเนี่ย เวลาคุณนัดเจอกับแฟนนะครับหรือว่าเดินผ่านหรือว่าตื่นมาเช้านี้ต้องเจอกันเนี่ยนะครับอยู่ในบ้านเดียวกันถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่คนรับรู้ถึงกลิ่นหอมจากร่างกายของคุณจากเรือนร่างของคุณจากเสื้อผ้าของคุณอะไรก็ตามแต่ กลิ่นหอมจะทำให้คนรู้สึกดีกับเราโดยที่ยังไม่ต้องคุยอะไรกัน เป็นอัตโนมัติครับเพราะเนี่ย จำไว้ครับว่าความประทับใจแรกเจอของทุกๆวันเป็นสิ่งที่ทำให้คนโหยหาคุณ มากที่สุด อันนี้แค่สามวิธี ซึ่งคุณอาจจะหาได้จากสาธารณะ แต่ในเนี้ย มี สี่สิบแปด วิธีหรือ สี่สิบแปด จิตวิทยาในการสร้างความประทับใจแรกพบได้ แบบไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน แล้วใช้เทคนิคได้แบบจุกๆครับ ใคร จองสิทธิ์ที่จะรับจิตวิทยา สี่สิบแปด ข้อนี้ จริงๆแล้วต่างประเทศ อันเนี้ย เขาชาร์จนะครับ ราคาหลักหมื่นหมื่นอัพครับ ถ้าคุณจะได้เนื้อหาเนี้ย แต่ครูเขาไม่ให้ฟรีครับ ใครทันคือทัน ไม่ทันก็คือหมดครับ พิมพ์คำว่าครูคมใจดีครับ ซึ่งสิทธิ์ของ สี่สิบแปด วิธีการนี้ สี่สิบแปด จิตวิทยาเนี้ย แล้วบอทจะส่ง ทั้ง สี่สิบแปด จิตวิทยานี้ให้กับคุณครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียว คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อน โทรไปก่อน วิ่งไล่ตามตลอดเวลา หรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า หรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่า แต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียว ครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับ ซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืด เป็นสาย dark นะครับ เป็น เป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะ หรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะ เพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่า มีมือที่สามหรือเปล่าต่างๆ เพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมด คุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับ เพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า ห้าร้อยเก้าสิบ ท่านนะครับ โดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับ เมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้ พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับ พวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวา คาสโนวี ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สนี้นะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่สามหัวปักหัวปั๊มมือที่สามก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สามครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่า อะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบ ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอด at love underscore ตองเก้านะครับ หรือ แอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ